สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูตุ๊กนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ สำหรับเรื่องราวที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ นาฏศิลป์พื้นเมือง คราวที่แล้วเราเรียนกันไปในเรื่องของนาฏยศัพท์ยังจำได้ใช่ไหมคะ อันนี้อีกหนึ่งตัวชี้วัดนั่นก็คือเรื่องของนาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะ คำว่าพื้นเมืองก็เป็นอะไรที่ เป็นเรื่องของวิถีชีวิตนะคะในแต่ละท้องถิ่นซึ่งจะไม่เหมือนกัน ในแต่ละภาคนะคะชีวิตความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพการงานที่ทำนะคะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวันนะคะศาสนาเป็นยังไงวัฒนธรรมเป็นยังไง มันก็แตกต่างกันไปตามแต่ละภาคนะคะ เพราะนั้น เพลงพื้นเมืองนะคะมันก็จะเป็นอะไรตามลักษณะ ของวิถี เอกลักษณ์ของภาคนั้นๆนะคะ เด็กๆจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเพลงพื้นเมืองทั้งสี่ภาค ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและก็ภาคใต้ ว่าแต่ละภาคนั้นแตกต่างกันอย่างไร ไม่เหมือนกันตรงไหนนะคะเราก็จะได้เห็นจากภาพได้เห็นจากเนื้อหา นะคะ เพราะนั้นตอนนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของนาฏศิลป์พื้นเมืองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าสี่ภาคมีอะไรบ้าง ค่ะนักเรียนเราลองมาดูการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคกันนะคะ สำหรับการแสดงภาคแรกก็เป็นเรื่องของภาคกลางนะคะภาคกลางจะเป็นที่รวมของศิลปวัฒนธรรมเลยค่ะการแสดงก็มีการถ่ายทอดสืบกันมาแล้วก็พัฒนาดัดแปลงขึ้นเรื่อยๆก็จะออกมาในรูปแบบของขนบธรรมเนียมประเพณีในเรื่องของการประกอบอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดเต้นกำลมเคียวเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรือเพลงฉ่อย นะคะ แต่บางอย่างก็เป็นการแสดงแบบฉบับไปแล้วก็มีนะคะเช่นรำวงรำวงมาตรฐานนะคะหรือว่าเป็นเอกลักษณ์การไล่ลำอีกแบบหนึ่งที่ใช้มือใช้แขนใช้ลำตัวก็เช่นโขนละครชาตรีละครนอกละครใน ลิเก หุ่นหนังใหญ่เป็นต้นนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นนี้เป็นภาพของการแสดงภาคกลางนะคะชุดแรกจะเป็นเต้นกำลำเคียวเพราะนั้นนักเรียนสามารถดูได้จากการถือเคียวแล้วก็ถือรวงข้าวนะคะ อีกภาพหนึ่งจะเป็นภาพของการแสดงรำกองยาวนะคะ มาดูภาพต่อไปนะคะที่เห็นด้านบนนั้นก็คือระบำชาวนาก็มีเคียวเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะคะเขาก็สามารถที่จะเอาวิถีชีวิตนะคะของความเป็นอยู่ของคนภาคกลางมาใช้นะคะส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นรำสีนวลก็จะออกไปทางหวานๆสวยงามนะคะ มาดูที่ภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือวิถีชีวิตของคนภาคเหนือเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่อ่อนโยนนะคะ นุ่มนวล เวลาเขาพูดเขาก็จะพูดช้าๆเนิบๆนะคะ แต่มีความไพเราะอ่อนหวานอยู่นะคะ ผู้คนทางภาคเหนือเขาจะไม่รีบร้อนเลยนะคะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เลยมีอิทธิพลต่อการแสดงของภาคเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้อนเมือง ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน เป็นต้นนะคะ นาฏศิลป์ภาคเหนือก็ได้รับอิทธิพลจากประเทศใกล้เคียงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว จีน หรือพวกชนกลุ่มน้อยนะคะ มาดูชุดการแสดงของทางภาคเหนือกันนะคะ ก็จะมีดูนะคะ ภาพแรกจะเป็นฟ้อนเทียนนะคะ มือก็จะถือเทียนเห็นไหมคะ เป็นฟ้อนเทียน ด้านล่างก็จะเป็นกลองสะบัดชัย การตีกลองสะบัดชัยนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือโดยตรงเลย เป็นกลองของภาคเหนือเลยนะคะ อันนี้ก็จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ ชุดที่อีกชุดหนึ่งที่เห็นนะคะ ก็เรียกว่าฟ้อนมาลัยค่ะ ส่วนด้านล่างเรียกว่าฟ้อนเจิง หรือจะเรียกว่าฟ้อนดาบก็ได้นะคะนะคะ ภาพด้านบนนะคะก็จะเป็นฟ้อนสาวไหม เห็นไหมคะ วิถีชีวิตของคนภาคเหนือ เขาก็จะเลี้ยงตัวหม่อนตัวไหม เพื่อเอามาทำเส้นไหมนะคะทำให้เสื้อผ้าให้เราใส่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นระบำร่ม คนภาคเหนือมีวิถีชีวิตคือการทำร่มขาย ถ้าใครเคยไปที่เชียงใหม่ก็จะเห็นนะคะ เขาทำร่มขายเป็นอาชีพหลักเลย ก็เลยเกิดชุดระบำร่มขึ้นมานะคะ มาที่ภาคอีสาน คนภาคอีสานเป็นคนสนุกสนาน ทำอะไรรวดเร็วนะคะ ศิลปะการรำการเล่นของชาวอีสานเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มอีสานเหนือ ก็จะมีวัฒนธรรมไทยลาวที่เราเรียกว่าเซิ้งฟ้อนหมอลำนะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ บางชุดเนี่ยมีคำว่าฟ้อนเหมือนกัน เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะนะเพราะฉะนั้นคนทางภาคอีสานจะทำอะไรรวดเร็วนะคะ ส่วนอีสานใต้ก็ได้รับอิทธิพลมาจากไทยเขมร ก็จะมีเราเรียกว่าการแสดงว่าเรือมเป็นต้น รำกระทบสากอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตั๊กแตนลำข้าวลำตัดอีแซวแบบภาคกลางก็มีอยู่ทางภาคอีสานเช่นเดียวกันนะคะ มาดูที่ชุดการแสดงของภาคอีสานนะคะ เห็นด้านบนนี้ใช่ไหมคะ ใส่ชุดสีดำตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่าฟ้อนภูไทย มีคำว่าฟ้อนใช่ไหมคะ และเรียนจำตรงนี้เลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยฟ้อนทั้งหมดจะอยู่ทางภาคเหนือหมดเลย แต่มีอยู่ฟ้อนเดียวเท่านั้นที่มาอยู่ทางภาคอีสาน ก็คือฟ้อนภูไทยนะคะ ส่วนภาพล่างนะคะ อุปกรณ์ที่ถือ นักเรียนรู้ไหมคะ เขาไปทำอะไร เขาไปแหย่ไข่มดแดง แหย่ไข่มดแดงทำไม ก็คือวิถีชีวิตของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาก็เอาเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนั่นแหละค่ะ มาสร้างเป็นชุดการแสดงนาฏศิลป์ได้นะคะ ด้านบนที่เห็นนะคะ ภาพนี้เซิ้งสวิง นะคะ เห็นไหมคะ ชื่อชื่อว่าเซิงทั้งหมดจะอยู่ภาคอีสานหมดเลย เซิงสวิงเห็นไหมคะ อุปกรณ์ที่ใช้อาชีพของเขาคือหาปลา เขาก็ใช้อุปกรณ์นั้นแหละมาประกอบการแสดง ด้านล่างเป็นเซิงกระติบข้าว เซิงกระติบข้าว กระติบข้าวก็ของคนอีสาน เห็นไหมแต่เดี๋ยวนี้มีทั่วไปหมดเลยนะคะ แต่ดั้งเดิมแล้วมาจากภาคอีสาน ชุดต่อไปนี้นะคะ สวยไหมคะ อันนี้เรียกว่า ลำตังหวายนะคะ นะคะ แล้วก็ชุดด้านล่างเลยคือเซิงกระหยัง มาดูที่ภาคใต้ค่ะ นาฏศิลป์ของชาวใต้ก็แบ่งออกเป็นสองรูปแบบเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องของการแสดงพื้นบ้านกับระบำพื้นบ้าน นะคะ ก็แบ่งพื้นที่ออกไปอีก ถ้าเป็นภาคใต้ตอนบนก็จะมีโนราเพลงบอกเพลงเรือ ถ้าเป็นภาคใต้บริเวณลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาก็จะเป็นโนราหนังตะลุงนะคะ ถ้าเป็นชายฝั่งทะเลอันดามันก็จะเป็นลิไกป่า ลองเงงชาวเลอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นภาคใต้ตอนล่างก็จะมีลองเงงปัตตานีนะคะ แตกต่างกันนะคะ ส่วนระบำพื้นบ้านเช่น ตะลีกีปัดร่อนแร่กรีดยาง ปั้นหม้อ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ของคนภาคใต้ มาดูที่รูปกันค่ะ ภาพแรกคือ ระบำตะลีกีปัดนะคะ อันนี้เป็นระบำพื้นเมืองตะลีกีปัดนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งก็คือรองเงงมาลายู นะคะ ภาพต่อไปนี้เราเรียกว่าโนรา อันนี้เป็นหัวใจของภาคใต้ รองจากหนังตะลุงเลยค่ะ ก็คือโนรานะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งคือลิเกฮูลู ภาพที่จะให้ดูภาพสุดท้าย สองภาพสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือ ระบำ ร่อนแร่กับระบำปั้นหม้อ อันนี้คือวิถีชีวิตอย่างแท้จริงนะคะ คนใต้ก็จะมีการร่อนแร่หาแร่ แล้วก็ ปั้นหม้อนะคะ เอาวิถีชีวิตมาใช้
เป็นยังไงบ้างคะ นาฏศิลป์พื้นเมืองในแต่ละภาค ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เราอยู่จากจากที่ภาคกลางที่ดูกันมา โขนก็อยู่ภาคกลาง ลำวงก็อยู่ภาคกลาง เห็นไหมคะ ลิเก ลำตัด อีแซล พวกนี้อยู่ภาคกลางหมด นะคะ พอมาถึงภาคอีสาน ก็มีความแตกต่างแล้ว วิถีชีวิตเขาเป็นอะไรที่ คล่องแคล่วว่องไว รวดเร็ว อาชีพการงาน เขาก็สามารถเอาอาชีพการงานของเขา มาสร้างเป็นการแสดงในหลายๆรูปแบบเห็นไหมคะ คนอีสาน ทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก เขาก็มีกระติบ เพราะนั้นการแสดงของเขา เขาก็เลยเอากระติบข้าวมา ก็กลายเป็นเซิงกระติบข้าวได้ พอมาถึงภาคเหนือ ภาคเหนือเราจะเห็นเลยว่าจะขึ้นต้นด้วยฟ้อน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 ซะส่วนใหญ่ แต่ดูดีๆนะคะ จะมีอยู่หนึ่งฟ้อนที่ไม่ได้อยู่ในภาคเหนือ นั่นก็คือฟ้อนภูไทย ฟ้อนภูไทยก็จะไปอยู่ในภาค อีสาน พอมาถึงภาคใต้ นะคะ คนภาคใต้เป็นไงคะ คนภาคใต้ก็พูดเร็ว ทำอะไรเร็ว ใช่ไหมคะ การแสดงของภาคใต้ก็จะออกมาจาก ออกมาแบบรวดเร็ว สนุกสนาน แล้วก็ เห็นวิถีชีวิตของเขา จะเห็นว่าการประกอบอาชีพของเขาทำอะไร แต่ละภาคทำอะไร ภาคภาคทำอะไร ก็จะออกมาในรูปแบบนั้น เด็กๆคะ พอดูเสร็จแล้วเนี่ยครูตุ๊กอยากให้เด็กๆเนี่ย คลิกเข้าไปในแบบทดสอบ ทำแบบทดสอบมาส่งครูตุ๊กด้วย นะคะ ว่าการแสดงสี่ภาคนั้น เด็กๆเห็นแล้ว ลองดึงรูปภาพสิคะ ใส่มาอย่างละหนึ่งภาพ ภาคกลางหนึ่งภาพ ภาคอีสานหนึ่งภาพ ภาคใต้หนึ่งภาพ ภาคเหนือหนึ่งภาพ เอามาใส่ในแบบทดสอบนะคะ แล้วบอกด้วยว่าเป็นของภาคไหน เอาการแสดงชุดอะไรมา ทำเสร็จแล้วส่งมาตามเพจฟอร์มที่โรงเรียนให้ไว้นะคะ อ่า แล้วดูวันที่เรากำหนดส่งด้วย เรากำหนดส่งวันที่เท่าไหร่ อย่าเกินเวลาตามนั้นนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะหรือนาฏศิลป์พื้นบ้านนะคะ การแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านนักเรียนเกิดมาพร้อมกับวิถีชีวิตของและวัฒนธรรม ประเพณีของคนไทยนะคะ นาฏศิลป์พื้นบ้านนี้จะเกิดขึ้นในท้องถิ่นต่างๆนะคะที่มีมานานสมัยก่อนๆแล้วนะคะสังคมไทยเราเนี่ยเรียนเป็นสังคมเกษตรกรรมนะคะและมีอาชีพเพาะปลูกเป็นส่วนใหญ่นะคะ คนไทยเรามีนิสัยเป็นคนที่มีจิตใจเอื้ออารีมีความรักใคร่ ชอบช่วยเหลือ แบ่งปันนะคะหรือ ช่วยเหลือกันโดยมีนิสัยที่รัก สามัคคีกลมเกลียวกันนะคะมีอะไรก็ชอบช่วยเหลือกันนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ ในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยแต่ละภาคนะคะประเทศไทยเรามีทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันเลย นะคะการแสดงก็ย่อมจะ มี การแสดงตามท้องถิ่นต่างๆที่แตกต่างกันไปนะคะภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานหรือภาคใต้นะคะซึ่งแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันตามลักษณะ ต่างๆของท้องถิ่นเช่นสิ่งแวดล้อมนะคะหรือความเหมาะสม สภาพภูมิอากาศของแต่ละภาคนะคะ ส่วนภาคกลาง ก็มีลักษณะหนึ่งนะคะครูสุก็จะยกตัวอย่างของภาคกลางก่อนนะคะเช่นภาคกลางเราเนี่ยนะคะเป็นการแสดงที่ จังหวะไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะคะเป็นการแสดง ง่ายๆเช่นลิเก ลำตัด เพลงยอย เยย เพลงอีแซว เพลงเกี่ยวข้าวเพลงเต้นกำลำเขียวนะคะยกตัวอย่างเพลงเกี่ยวข้าวเช่นวันนี้ บ้านครู ข้าวสุกแล้วจะชวนเพื่อนบ้านมาช่วยนะคะเกี่ยวข้าว ในการเกี่ยวข้าวก็จะต้องมี ผู้หนุ่มสาวช่วยกันนะคะ พอขณะที่หนุ่มสาวกำลังเกี่ยวข้าวก็เรียกพิธีลงแขกนะคะคือก็เกี่ยวพาราสีกันหนุ่มสาวร้องเพลงโต้ตอบกันอย่างสนุกสนานนะคะ อ้าว พอเสร็จ จาก เกี่ยวข้าวเสร็จก็มา สนุกสนานกันนะคะนี่คือเพลงเกี่ยวข้าวและอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเกี่ยวข้าวต้องใช้อะไรคะเคียว ในการเกี่ยวข้าวนะคะ ในการเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องไปทำยังไงคะ ไปนวดไปสีกว่าจะมาเป็นข้าวนะคะนี่คือพื้นเพของชาวนาเรานะคะเต้นกำลำเคียวก็เหมือนกันนะคะเป็นการเกี่ยวกับ การทำนา นะคะ เป็นการแสดงที่สนุกสนานเพลง เพลงเรือก็ ก็สนุกสนานเพลงฉ่อยก็เหมือนกันนะคะลิเกลำตัดพวกนี้ของภาคกลางนะคะต่อไปมาดูของภาคเหนือนักเรียนการแสดงของภาคเหนือเป็นการแสดงที่ มีลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามเพราะว่าภาคเหนือเป็นสภาพภูมิอากาศที่หนาวนะคะ เอ่อนักแสดงผู้แสดงก็จะต้อง เป็นไงคะ ต้องมีลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามเข้ากับบรรยากาศของสภาพภูมิอากาศ ในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ แม้แต่ภาษาพูดของบาง จังหวัดของใน แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนเสียงอาจจะเหน่อหรือเพี้ยนไปบ้างนะคะภาคเหนือเนี่ยเป็นการฟ้อน นะคะฟ้อนเป็นการแสดงที่มีลีลาลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามนะคะเช่น ฟ้อนเล็บ อ้าวผู้แสดงก็ต้องใส่เล็บฟ้อนเทียนผู้แสดงต้องถือเทียนนะคะโดยการรำที่มีลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามนะคะหรือฟ้อนสาวไหม ภาคเหนือเขาชอบทอผ้าใช่ไหมคะอ้าว ผู้รู้เขาก็จะ นำขั้นตอนการ ทอผ้าไหมเนี่ยมาเป็นการแสดงในการรำทอ ฟ้อนสาวไหมนะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของ ในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ แต่การแสดงนี้มีเยอะมากมายนะคะเช่นฟ้อน ฟ้อนเงี้ยวนะคะฟ้อนเงี้ยวเป็นการแสดงของชาวเขาเผ่าหนึ่งนะคะซึ่ง อาศัยอยู่ในป่าเป็นการ แสดงเพื่อขอพรเทพยดาเพื่อมาให้ปกป้องพวกเขาอยู่ในป่ายังไงให้รอดพ้นอยู่แล้วมีความสุขและอุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับป่านะคะเช่นกิ่งไม้ เอากิ่งไม้มาถือแสดงนะคะ เนี่ยเพื่อเข้ากับบรรยากาศนะคะ หรือการแสดงของภาคอีสาน ภาคอีสานนี่จะเป็นสภาพภูมิอากาศที่ร้อนนะคะ สมัยก่อนนะอีสานแห้งแล้งนะคะพื้นดินนี่แตกไปหมดเลยเพราะว่าไม่มีน้ำ คนตัดไม้ทำลายป่านะคะทำให้ พื้นดิน ไม่สามารถที่จะรองรับ ต้นไม้ต่างๆได้นะคะชาวบ้านก็ไม่มีอาชีพที่จะทำนะคะว่างก็ต้องมาคิด ว่าการแสดงของภาคอีสานเราคืออะไรนะเสริงว่างจากการ ทำนาทำสวนทำไร่นะคะก็มาเป็นการแสดงเช่นเซิงเซิงเป็นการแสดงที่มีจังหวะสนุกสนาน เร้าใจนะคะเครื่องดนตรีที่ใช้ในของภาคอีสานก็คือแคนใช้เป่า นะคะ เออแล้วก็ มีกลองต่างๆมากมายนะคะเซิงเช่นเซิงกระติบอ้าวสมมุติว่าตำบลนี้เขาทำชาวบ้านเนี่ยไม่มีพอเสร็จจากการทำนาเขาก็มานั่งสานกระติบกระติบใช้ทำอะไรคะใส่ข้าวเหนียวเพราะว่าชาวอีสานชอบ ทานข้าวเหนียวนะคะเขาก็เลยคิดประดิษฐ์กระติบขึ้นมาเพื่อใช้ใส่ข้าวเหนียว ผู้ที่มีความสามารถในการแสดงก็คิดเซิงเซิงเป็นการแสดงเซิงนะแล้วก็นำกระติบมาเป็นเซิงกระติบ ในการแสดงก็คือขั้นตอนในการทำกระติบ นะคะโดยนำ ขั้นตอนต่างๆที่เราทำกระติบมานะคะก็กลายเป็นเซิงกระติบโดยเอากระติบ เอาเชือกผูกมาแขวนคอขณะแสดงจะได้รู้ว่าอ้าวนี่เซิงกระติบมีอุปกรณ์ด้วยนะคะหรือเซิงสวิง ก็ถือสวิงเวลาแสดงนะคะหรือเซิงแหย่ไข่มดแดงการแสดงมีเยอะมากนะคะของภาคอีสานสนุกสนานครื้นเครงมากนะคะต่อไปภาค กลางไปแล้วนะคะต่อไปภาคใต้ภาคใต้เป็นการแสดงที่เร่าร้อนนะคะเพราะว่าสภาพภูมิอากาศทางภาคใต้ จะเป็น สภาพภูมิอากาศที่ร้อน ฝนตก มี แดดออก มีสองฤดูนะคะภาคใต้คือฤดูร้อนกับฤดูฝนสองสองฤดูแค่นั้นนะคะการแสดงของคนคนในภาคใต้ก็จะเป็นการแสดงที่จะไม่ค่อยอ่อนช้อยนุ่มนวลนะคะ จะ ร้าวใจมากกว่านะคะเช่น การแสดง มโนราหนังตะลุงเพลงบอกนะคะหรือ ลงไปทางใต้หน่อยนะคะติดฝั่งมาเลตรงฝั่งโน้นก็คือการแสดงตะลิกิปัตลิเกฮูลูนะคะ หรือ การแสดงระบำต่างๆนะคะระบำร่อนแร่ ระบำปาเต๊ะปาปาเต๊ะนี่เป็นผ้าชนิดหนึ่งนะคะทางภาคใต้ที่เขาคิดประดิษฐ์ขึ้นมานะคะซึ่งเป็นการทอผ้า ที่ เป็นสัญลักษณ์ของชาวใต้เรานะคะนักเรียนสรุปแล้วการแสดงสี่ภาคนักเรียนนะคะเหนือกลางอีสานใต้นะคะนักเรียนคงจะแยกแยะได้นะคะว่าภาคไหนเป็นยังไงนะคะฟ้อนเป็นของภาคอะไรเซิ้งเป็นของภาคอะไรนะคะ นักเรียนคงจะ ดูเนื้อหาแล้วก็ทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอให้นักเรียนโชคดีนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ